สวัสดีครับ มาพ้อกันนะครับกับร้านไอ้เกษตรยุคใหม่นะครับ ตัวนี้สิพามาเบิ่งผาน บ่แม่นผานสิ เครื่องปลูกมัน เครื่องปลูกมันตัวนี้ก็ นี่นะครับ ใบมีใบเดียวนะครับ ขายแบบตามสภาพเลยนะครับ โละแบบตามสภาพไปเลยถูกๆ ตัวนี้นะครับ ผมผมก็บ่มั่นใจนะว่ามันเป็นยี่ห้อหยัง แต่ว่าก็ใช้งานได้อยู่คือกันนะครับ ปกตินะครับนี่ สองหมื่นแปดครับ สองหมื่นแปด เครื่องปลูกมันนะครับ ระบบปกตินะครับ ระบบปกติจะถ่ายโดยรวมให้เบิ่งนะครับ สองหมื่นแปดพันบาท ระบบปกตินะครับ นี่ครับ เอามองเอาอันมันลง ลำมันลง ใช้งานดีครับรุ่นนี้ คนใช้หลายไหม คนใช้หลาย ว่าแต่ได้เข้ามาขายรถครับ เครื่องปลูกมันตอนนี้ นี่แหละครับ สองหมื่นแปดครับ ก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรคือเก่าครับ หรือสิเข้ามาเบิ่งหน้าร้านนะครับ ร้านก็อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งสอง เจ็ดสองเก้าห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สามสี่ หนึ่งห้าหกสอง ครับ ฝากกดติดตามกันแหน่นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ